ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการบอกเล่าสเปคทางเทคนิคของรถมอเตอร์ไซค์โมเดลต่างๆในอดีตที่น่าสนใจโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับในส่วนของวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะขอพาเพื่อนๆไปย้อนฟังสเปคของตัวรถ KTM หนึ่งสองเก้าศูนย์ Super Duke R รุ่นปี สองพันสิบสี่ โดยความโดดเด่นของมันก็คือในขณะที่รถมอเตอร์ไซค์แนว Naked Bike Class พัน ซีซี ส่วนใหญ่เมื่อราวๆสิบปีก่อนถูกสร้างด้วยคอนเซปต์การนำเอารถมอเตอร์ไซค์แนว sport bike มาดัดแปลงให้เป็นแนว Naked Bike เพื่อให้มันสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแต่เจ้า KTM หนึ่งสองเก้าศูนย์ Super Duke R คันนี้กลับมาพร้อมกับคาแรคเตอร์ที่เน้นความดิบและดุดันเป็นพิเศษชนิดที่แม้แต่ซูเปอร์ไบค์บางคันเองก็ยังสู้ไม่ได้จนมันได้ชื่อว่าเป็น The Beast King of Naked Bike ในทันทีโดยสำหรับข้อมูลในเบื้องต้นของตัว KTM หนึ่งสองเก้าศูนย์ Super Duke R ก็มีอยู่ว่ามันได้ถูกเผยโฉมในฐานะ concept bike เป็นครั้งแรกที่งาน EICMA Show ปี สองพันสิบสอง โดยมีจุดเด่นคือมันจะเป็น Naked Bike รุ่นใหญ่ที่ใช้ขุมกำลังแบบเดียวกันกับ Superbike เรือธงของ KTM ในตอนนั้นอย่าง อาร์ ซี แปด ซึ่งแต่เดิมเจ้า Superbike รุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีนิสัยและหน้าตาค่อนข้างโดดเด่นจากความดิบเถื่อนเป็นเบอร์ต้นๆของคลาสอยู่แล้วและเมื่อตัวรถ KTM หนึ่งสองเก้าศูนย์ Super Duke R ได้ถูกเผยโฉม Production Bike ออกมาจริงๆช่วงต้นปี สองพันสิบสี่ มันก็ยิ่งโดดเด่นมากกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าทางค่ายเนี่ยไม่ได้มีการปรับลดแรงม้าของเครื่องยนต์ที่อยู่ในเจ้า Naked Bike คันนี้ลงจากตอนที่มันยังอยู่ใน Superbike ลงเลยแม้แต่น้อยและในทางกลับกันพวกเขายังปรับจูนให้มันแรงขึ้นกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่ผู้ผลิตค่ายอื่นๆทำกันนะครับตอนที่เอาพื้นฐานของรถมอเตอร์ไซค์ Superbike มาดัดแปลงเป็น Naked Bike เนื่องจากปกติแล้วพวกเขามักจะทำการ drop แรงม้าลงแล้วไปเน้นแรงบิดในรอบต่ำให้ติดมือมากยิ่งขึ้นเพื่อเสริมอัตราเร่งในช่วงต้นมากกว่าแต่ KTM หนึ่งสองเก้าศูนย์ Super Duke R นอกจากจะมีแรงบิดมากกว่าเดิมแล้วแรงม้าดันเพิ่มขึ้นกว่าตัว Superbike ขึ้นไปอีกนั่นจึงทำให้มันได้ชื่อว่าเป็น Naked Bike เรือธงที่ขี่ยากมากที่สุดคันหนึ่งแต่ก็แลกมาซึ่งความมันที่คนบ้าพอเท่านั้นถึงจะควบคุมมันได้แต่น่าเสียดายที่จนตอนนี้ผมก็ยังไม่มีโอกาสเลยที่จะได้ลองขี่รถมอเตอร์ไซค์ตระกูลนี้สักครั้งแม้จะมีใครหลายๆคนบอกให้ผมลองขี่ดูสักคราเพราะถึงผมจะเคยขี่ทั้ง Kawasaki Ninja เอช ทู และ Kawasaki แซด เอช ทู ที่ได้ชื่อว่าเป็น Superbike และ Naked Bike ที่มีความดุดันมากที่สุดแล้วในยุคนี้ก็ตามและเพื่อนๆก็สามารถฟังรีวิวของมันได้ด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว ไอ ด้านขวาบนแต่นั่นก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ดิบดุดันมากพอเมื่อเทียบกับตัว หนึ่งสองเก้าศูนย์ Super Duke R ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ในขณะนี้แต่ถ้าหากผมได้มีโอกาสลองขี่มันเมื่อไหร่ผมจะรีบรีวิวให้เพื่อนๆได้รับฟังกันโดยเร็วที่สุดแน่นอนส่วนรายละเอียดในเบื้องต้นของตัว KTM หนึ่งสองเก้าศูนย์ Super Duke R รุ่นปี สองพันสิบสี่ ก็มีอยู่ว่ามันจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ V-Twin เจ็ดสิบห้า องศาใช้ฝาสูบแบบ Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วต่อสูบความจุ หนึ่ง พันสามร้อยหนึ่ง ซีซี จากขนาดกระบอกสูบที่ใหญ่ถึง หนึ่งร้อยแปด มิลลิเมตร คูณช่วงชักอีก เจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตร ระบบระบายความร้อนก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ขณะที่อัตราส่วนกำลังอัดก็จะอยู่ที่ สิบสามจุดสอง ต่อ หนึ่ง ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูง ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงก็เป็นระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีดทำงานร่วมกับลิ้นเร่งไฟฟ้า สอง ตัว ส่วนพละกำลังสูงสุดที่เครื่องยนต์ลูกนี้สามารถทำได้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลวัตต์ ซึ่งเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าในหน่วย เอช พี หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าในหน่วย พี เอส ที่ แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ รอบต่อนาที ส่วนแรงม้าลงล้อจริงๆ จากข้อมูลที่ผมหามาได้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดสี่หก brake horsepower ซึ่งมันอาจจะหายไปจากแรงม้าที่ crankshaft ถึงเกือบ ยี่สิบ กว่าตัว แต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขแรงม้าสูงสุดที่ไม่น้อยอยู่ดีนะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์แนว Naked Bike สักคันหนึ่ง ส่วนแรงบิดเนี่ยก็บอกได้เลยครับว่าจัดจ้านมากๆ เพราะมีตัวเลขสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตร ติดแค่เพียงตรงที่ทาง ktm ไม่ได้บอกว่ามันมาที่ย่านรอบเครื่องยนต์เท่าไหร่ แต่ถ้าหากให้วิเคราะห์โดยคร่าวๆ ก็น่าจะมาตั้งแต่ช่วงราวๆ หกพัน ถึง เจ็ดพัน รอบต่อนาทีเท่านั้นนั่นเอง ด้านระบบส่งกำลังก็จะเป็นแบบชุดเกียร์ หก สปีดทำงานร่วมกับชุดคลัตช์เปียกแบบแห้งซ้อนกันหลายแผ่น โดยการควบคุมกลไกระบบคลัตช์ก็จะเป็นการควบคุมด้วยระบบไฮดรอลิก หรือแบบที่ใช้แรงดันน้ำมันในการควบคุมนั่นเอง ในขณะที่ความจุถังน้ำมันก็จะมีตัวเลขอยู่ที่ สิบแปด ลิตร ด้านชุดเฟรมของ ktm หนึ่งสองเก้าศูนย์ Super Duke R ก็จะเป็นแบบโครเมียมโมลิบดีนัม tubular trellis frame หรือเอาแบบที่เรียกในประเทศไทยง่ายๆก็คือโครงเหล็กโครโมลีถัก ซึ่งเป็นรูปแบบชุดเฟรมที่ทาง ktm นิยมใช้เป็นอย่างมากมาจนถึงปัจจุบัน ขนาดตัวแข่ง MotoGP ของพวกเขาเองก็ยังใช้ชุดเฟรมที่มีลักษณะแบบนี้ ส่วนระบบกันสะเทือนก็จะเป็นแบบโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับที่มีขนาดแกนใหญ่ถึง สี่สิบแปด มิลลิเมตร โดยจะสามารถปรับเซตได้ทุกค่าและมีระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ส่วนระบบกันสะเทือนด้านหลังก็จะเป็นชุดโช้คเดี่ยวที่สามารถปรับเซตได้ทุกค่าเช่นกัน มีระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก มิลลิเมตร และจะทำงานร่วมกับชุดสวิงอาร์มอลูมิเนียมแบบแขนเดี่ยว ซึ่งมีแค่เพียงไม่กี่ค่ายเท่านั้นที่ใช้ระบบสวิงอาร์มแบบนี้ ระบบเบรกที่ให้มาหากเป็นด้านหน้าก็จะเป็นแบบดิสเบรกคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับปั๊มเบรกแบบ radial mount สี่ ลูกสูบของ Brembo รุ่น เอ็ม ห้าสิบ ซึ่งเป็นปั๊มเบรกที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดสำหรับ Production Bike ในยุคนั้น ส่วนระบบเบรกทางด้านหลังก็จะเป็นแบบดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับปั๊ม Axle Mount Caliper สอง ลูกสูบจาก Brembo เช่นกัน ขณะที่ชุดล้อหน้าหลังก็จะเป็นชุดล้ออลลอยทรง ห้า ก้านตัว Y ที่จะรัดด้วยยางไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขีดสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบทับห้าสิบห้า ขีดสิบเจ็ด ตามลำดับหน้าหลัง ส่วนองศาแผงคอก็ถือว่าชันได้ใจนะครับ เพราะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้า องศาเท่านั้นเมื่อเอียงออกมาจากแนวดิ่ง ระยะ trail ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง มิลลิเมตร ซึ่งแทบจะไม่หนีจากรถมอเตอร์ไซค์ในคลาส สามร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี เลย แต่เพื่อให้ตัวรถยังมีความนิ่งมากพอในการวิ่งด้วยความเร็วทะลุ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะฐานล้อของมันจึงมีตัวเลขความยาวอยู่ที่ หนึ่งพั พันสี่ร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตร ส่วนมิติตัวรถด้านยาวก็จะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตร ด้านกว้างอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ มิลลิเมตร และด้านสูง หนึ่งพัน กับอีก สิบ มิลลิเมตร ความสูงเบาะอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ส่วนน้ำหนักตัวแบบไม่รวมของเหลวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลกรัม และสุดท้ายคือเทคโนโลยีเสริมต่างๆ ที่จัดว่าให้มาค่อนข้างเต็มเมื่อเทียบกับรถมอเตอร์ไซค์ในยุคเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบ เอ บี เอส จาก Bosch ระบบ Super Moto Mode เอ บี เอส ที่ผู้ใช้สามารถปิดการทำงานของระบบ เอ บี เอส ที่ล้อหลังได้ และด้วยการที่มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งมาพร้อมกับชุดคันเร่งไฟฟ้า ผู้ขี่จึงสามารถปรับ Riding Mode หรือก็คือการปรับความแรงของเครื่องยนต์ได้หลายรูปแบบ ระบบ Traction Control ก็เป็นของ Bosch เช่นกัน ไม่เพียงเท่านั้นยังมีระบบ Anti Stoppie หรือว่าระบบป้องกันล้อหลังลอย ตอนเบรกหนักๆมาให้ และที่ขาดไม่ได้ก็คือระบบ Anti Wheelie หรือระบบป้องกันล้อหน้าลอยตัวสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ที่มี torque สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตรคันนี้นั่นเอง โดยสำหรับราคาวางจำหน่ายของตัว ktm หนึ่งสองเก้าศูนย์ Super Duke R รุ่นปี สองพันสิบสี่ น่าเสียดายที่ผมไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดของตัวเลขตรงนี้ แต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีราคาตั้งอยู่ราวๆ หนึ่ง ล้านกว่าบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับรถ Naked Bike สักคันหนึ่ง ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเคยมีโอกาสได้สัมผัสตัวเป็นๆของมัน ก็ลองคอมเมนต์ความรู้สึกที่ได้ขี่มันให้เราได้รับทราบกันสักหน่อยนะครับ เพราะผมเองก็อยากรู้อยู่เหมือนกันว่าเจ้าปีศาจคันนี้จะมีความดิบดุดันสักแค่ไหนกัน และก่อนจากกันไปยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราหน่อยนะครับ ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ